สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ The Bank Farm นะครับ เป็นปัญหาคาใจมาในเมื่อวันก่อนนี้ มีเง็กเซียนท่านหนึ่งเขาบอกว่า อ่า โปอ่า อะไรนะ Snow คากี้ คากี้ Bright Orange Snow Red Japan ไม่สามารถผสมกับอัลเลนี่ได้ เพราะอะไร ผมก็ถามเขา มันเป็นยังไง ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมเห็นมาเยอะแล้วมันผสมได้ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองว่ามันผสมได้ วันนี้ผมลองให้ดูเลยว่ามันผสมได้หรือเปล่า นี่ฮะ มาดูครับ อ่า ได้ไหม คากี้กับอัลเลนี่ ชัดไหมฮะ ได้ไหมครับ ได้นะ อ่า พี่จะทำให้มือใหม่มันไขว้เขวกันนะครับ เผื่อบางคนก็อยากจะลองผสมดูอะไรดูเงี้ย พี่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วย ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เคยลองหรือว่าลองแล้วมันทำไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ไม่แน่ใจพี่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรที่แบบผิดๆให้ให้มือใหม่เขาไขว้เขวกันนะครับ ผมอดไม่ได้จริงๆ ผมก็เลยเข้าไป น้ำเชี่ยวแค่ไหนผมก็เรือผมก็แรงกว่า ตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าผมมั่นใจยังไงว่ามันทำได้ ผมก็ไม่ยอมหรอกครับ มือใหม่จะเกิดในวงการอีกหลายคนนะเขาที่เขาอยากจะเล่นกุ้งเงี้ยอะไรเงี้ย ก็ช่วยๆกันสนับสนุนนะครับ บางทีผมก็เข้าไปกวนๆมั่งพี่ก็อภัยอภัยให้ผมก็ด้วยนะครับ The Bank Farm ครับ ขอบคุณครับผม